โอ้ เหยียดขี้คร้าน มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ มาดูเด็กๆ นะครับ แบตหมดบ่ มีซีเมนต์ลูกน้องเนาะนี่เนาะ ราคาเด้นี่เนาะ นุ่นเด้ซะ โอ้ มีรถเข้ามานะครับนะ มีช่างเข้ามาใหม่นะครับนะ เดี๋ยวเพิ่นมาเฮ็ดหยัง เดี๋ยวสิพา FC ไปดูนะครับ โอ้ สวัสดีครับ มาเฮ็ดหยังเนาะครับ ช่างนี่ครับ อันนี้มาติดหยังครับนี่
อ๋อ มุ้งจีบครับ
อ๋อ มุ้งจีบบ่ครับ โอ้ ติดหน้าต่าง ติดอันนี้เนาะครับเนาะ
กันยุงติดแล้วครับ
กันยุง ติดแล้วบ่ครับ อ๋อ พาไปเบิ่งหน่อยนะครับ
แบบนี้ยิงสิงโตครับ
กันยุงกันแมลงเนาะ
เลื่อนได้
อ๋อครับ ดึงออกดึงเข้าเลื่อนซ้ายขวาได้เนาะ โอ้ สุดยอดสมัยใหม่ ติดจักบานแล้วครับเนี่ย
ติดหมดเลยครับ แต่เดี๋ยวจะประตูให้มากับเหล็กดัดครับ
ประตูนี่ก็ติดบ่ครับ
ติดให้มากับเหล็กดัดเลยครับ เพราะว่าเพิ่นจะใส่เหล็กดัด
อ๋อ ใส่เหล็กดัดก่อนเนาะ ครับ ประตู
ผมก็เลยให้มุ้งลวดมากับเหล็กดัดเลย
อ๋อ ครับ
แล้วเพิ่นก็ตามมาให้ผมติดเสร็จแล้วเพิ่นก็ตามมา
ร้านช่างนี่อยู่ไสครับ
อ๋อ อยู่พนาครับ
อยู่พนาบ่ มีเบอร์โทรอยู่บ่ครับ
ผมมี เดี๋ยวผมนำบัตรให้นี่นะครับ
อ๋อ บอกเบอร์โทรเลยครับ มันสิออกมาในนี้เลย
อ๋อ 083 ครับ
083 เนาะ
349
349
7546 ครับ 7546
เอาใหม่เนาะครับ
083 349 7546 ครับ
อยู่อำเภอพนาเนาะ จังหวัดสกลนครเนาะ
ครับ
อ๋อ มันจะเป็นมุ้ง เขาเอิ้นว่ามุ้ง
มุ้งจีบครับ
มุ้งจีบ เป็นมุ้งกันยุง
ใช่ ใช่ กันยุงกันแมลงครับ
กันแมลง แบบใหม่เนาะ
แบบใหม่ ทันสมัย
ทันสมัย
ญี่ปุ่นครับ
แต่ก่อนนี่มันจะดึงออกมาคือ
ใช่ แล้วมันจะเกี่ยวกับผ้าม่าน อันนี้เราไม่ต้องเกี่ยวกับผ้า ม่านนะ คือเราไม่ต้องไปดึงไม่ต้องไป
มันสิเป็นลายสไตล์ใหม่เนาะ
เราใช้ง่ายครับสะดวกแล้วก็เก็บในฝักได้เราไม่ต้องมาเกะกะไม่ต้อง
ทนทานอยู่บ่ครับเนี่ย
ทนทานครับผมจะดึงให้ดูครับ ให้ดูเลยเนี่ย ดึงให้ดูเลยครับเนี่ย
อ
เนี่ยมันเป็นเนี่ยผมเก็บได้ครับเนี่ยเก็บแล้วก็หาย
ื ม
เห็นไหมหายไป
อืม
ไม่ใช่ว่าเราใช้มือจิ้มแล้วก็ขาดนะพวกนี้
อืมครับ
ตัวนี้เหนียวครับเนี่ย
ตัวนี้เหนียวเนาะมันเป็นวัสดุพิเศษ
ครับเป็นเส้นใยครับเนี่ย
อืม
แล้วก็อันนี้ก็เก็บงานยิงซิลิโคนก็จบครับ
อืมครับ
คือ มัน ติดตั้งง่ายไม่ได้ไปเจาะไม่ได้ไปอะไรทั้งสิ้นนะครับติด 3M ยิงซิลิโคน
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องเกี่ยวกับอลูเพิ่นไม่ต้องไปยิงสกรูใส่ของเพิ่น
อืมบ่ต้องไปแตะต้องอย่างของเก่า
แน่ครับ แค่วางในกรอบมันก็จบ
อืมอยู่อำเภอบ้านนาเนาะครับเนาะ
ครับผม
ถ้า สีท่านใดสนใจนะครับนะ
ประตูงานไม้ก็มีครับ งานไม้สีไม้ไม้สักไม้อย่างแล้วแต่มีทุกสีอลูมิเนียม
อ๋อสี ตัวนี้ให้มันบ่ครับ
ใช่กรอบ
สีมุ้งมันนี่
กรอบกรอบครับกรอบ
ตัวกรอบมันบ่
ใช่มีทุกสีครับ
แล้วสีตัวมุ้งมันนี่เด้ครับ
สีมีสีเทากับสีดำครับ
สีเทากับสีดำเนาะ
ครับที่เขาเน้นๆกันหน่อย
อืม
ถ้าบ้านเป็นไม้สักก็ใส่ลายไม้สัก
ครับ
ถ้าเป็นบ้านถ้าเป็นไม้ลายไม้สักก็ใส่ไม้สัก
ขอบมันนะ
มี ใช่ครับเป็นขอบถ้าเป็นสีน้ำตาลแดงก็ใส่สีน้ำตาลแดงครับมีทุกสี
อืม อืม
หรือจะเป็นถ้าเป็นสีเทาเทาซาร่าใส่สีเทาซาร่าก็มีหมดครับเพราะแต่อลูสีไหน
อ๋อ
ทางมุ้งจีบก็มีทุกสีนะ
ครับ
เป็น
ป่ะเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการติดตั้งครับ อืมใส่กาวซองหน้านี่บ่ครับ
ครับมันเป็นของเขาสั่งมาจากร้านครับ ไม่ไปซื้อตามท้องตลาดสั่งมา
อืม อ๋อติดกาวสองชั้น
มันอยู่ที่ว่าคืออันนี้ผมเผื่อไว้ครับเพราะว่าบางทีอลูมันไม่เท่ากันนะ ขอบบางทีมันไม่เท่ากันมันไม่
เขาก็ปรับสภาพตามหน้างานน่ะเนาะช่างอลูมิเนียมครับ
ครับ
บ่ว่ากัน คำว่าเป็นช่างนี่ก็ต้องเฮ็ดได้ทุกอย่างเนาะ บ่มีข้อแม้ดอกว่า โอ้ยนั่นๆได้บ่ต้องว่าได้ อืม มุ้งจีบ กันแมลงกันยุง
แต่ก่อนเป็นมุ้งลวด
แต่ก่อนเขาเอิ้นมุ้งลวดล่ะบ้านเฮา แต่อันนี้มันสมัยใหม่กว่าเนาะ
เป็นมุ้งลวดพับจีบเขาเรียก
ย่านอยู่ ย่านอยู่
พอสมควร โอเค ติดแล้วก็ยิงซิลิโคนติด
อ๋อ ขอบมันนี่ยิงซิลิโคนอีกแม่นบ่ครับ
ใช่ ใช่
เก็บงานเนาะ
จะได้
อ๋อ
ความเหนียวแน่น
ครับ ครับ น่า
ยิงซิลิโคนครับ มัน ขอบมันอยู่ที่หน้างานบางที มันอยู่ที่ขอบ
มื้อนี้เสร็จบ่ครับ มื้อนี้ครับ
เสร็จครับ
เพราะว่า
สัก 3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับ
อ๋อ เพราะว่ามันสิขั้นตอนมันยาก แต่มาแต่บ้านเนาะ
ครับ มันเป็นประกอบที่บ้านครับ แล้ว
ประกอบที่มาวัดเอาแล้วก็ประกอบอยู่พุ้น
ใช่
อ๋อ
มันจะ มันมีงานอีกสองสามที่ครับ ที่ว่า
อันนี้คือเป็นช่างทีมงานบริษัทนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ก็
MNK ครับ MNK มุ้งจีบครับ
บริษัทอะไรนะครับ
MNK ครับ ดูเสื้อ
อ๋อ นี่ครับ เดี๋ยวให้ถ่ายรูปก่อน โอเค
MNK มุ้งจีบสกลนคร
ครับ ก็เป็น
เจ้าแรกนะครับ สกลเจ้าแรกเลย
เป็นเจ้าแรกอยู่เนาะ
ผลิตและติดตั้งครับ
ผลิตเองอีก
ปกติจะมีแค่เซลล์มาครับ ปกติ แต่อันนี้ทางร้านเราติดเองครับ ผลิตทุกขั้นตอนครับ ติดเอง
ครับ นะ ท่านใดสนใจ
อันนี้เป็นของสาขาของเสี่ยชาญร้อยล้าน มุ้งจีบร้อยล้าน ถ้าบริษัทใหญ่ที่อยู่กรุงเทพฯก็เป็นมุ้งจีบร้อยล้าน
ครับ
เซิร์ชเข้าไปดูได้เลยครับ ของเสี่ยชาญ
เป็น
สกลมีแต่ MNK มุ้งจีบครับ
เป็นเนื้องานใหม่ที่แตกต่างออกจากงานอลูมิเนียมเนาะ เป็นทางเลือก แต่ก่อนก็เขาก็เรียกว่าภาษาบ้านๆก็คืออย่างมุ้งลวดนี่แหละ
มุ้งลวดพับจีบ เขาเปลี่ยนใหม่ซื่อๆ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ